สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 30 พฤษภาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 1 กับ 9 5 กับ 3 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 9 0 9 1 9 3 9 5 9 6 9 7 9 8 นะ 191 951 196 395 135 เนาะ153 ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ ต่อไปอังกฤษ 2 กับ 3 5 กับ 6 30 31 32 33 35 36 50 51 53 56 58 59 360 251 536 แล้วก็235 จับคู่ก็35 53 26 62 56 65 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเยอรมนี 0 กับ 3 4 กับ 6 0 0 0 3 0 4 0 6 30 33 34 36 0 3 3 3 6 0 4 6 2 3 4 6 จับคู่ก็0 3 3 0 4 6 6 4 3 6 6 3 0 6 6 0 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้เราเน้น3กับ6ให้เด้อ ตัวรองก็คือ5เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อทุกแนวทางนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ